โรงพยาบาลเลย เพิ่นสิมาขอปู่เฮ็ด 1,500 องค์ แล้วที่นี่เพิ่นสิขอกลับก็คือเศษที่เหลือน่ะ ของถวายหลวงปู่ 1,300 ครับ
เออ เออ เท่าใดก็ได้เอาหมด
<laughs> สาธุครับ
โอ้ย มาเรื่องเลย มึงเชื่อ โอ้ โทษ โทษ สร้างสวยดี เฮาก็บ่ฮู้เลยเนี่ย บ่คิดว่าสิมีแนวแจก คนมีแต่มาขอ บอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยว ปานใดก็ยังมา เห็นว่าเดี๋ยว ครับ มาไหลมา
ครับ
เฮาก็บอกว่าเขาบ่ทันเอามา มันบ่เข้าพิธีเด้อ มาก็ต้องเข้าพิธีก่อนเนาะ
ครับผม
มื้อแลงนั่น ต้องให้พระสวดก่อนเลย ครับ เนี่ยเพิ่ง เนี่ย ผมก็บ่คิดออกเลยเด้ ลืมเลย แต่มามื้อนั้นก็ได้ลืมเลย โอ้โธ่ เฮ็ดสวยดีเนี่ย โอ้ เพิ่นองค์ละ 30
33 บาทครับผม
33 บาท
ครับผม
โอ้โห
ถืกสุด
แจกเงินแจกทองเลยบาทน่ะ เอามา
สาธุ
เออ 33 บาท พุทโธ ธัมโม สังโฆ 33 บาท แต่ว่าบัดเพิ่นสิขอขึ้นเท่าไหร่ก็ร้อย
200 กว่าครับ น่าจะเหลืออยู่ 212 อันครับ กับอันนี้เป็น 214 ครับปู่
อ๋อ เอาเลือกเอาแล้ววันนี้ที่เหลือยกถวาย เอา
ครับปู่
เอามาเลือกเอา เฮ็ดจัดการแล้วเจ้า จัดการเลย เอา
ปู่สิครับ
เอา ยัง เพิ่นให้เอาส้วมเสื้อที่แกเอาขึ้นน่ะนะ
โอ้ ครับ
นอกนั้นก็เฮาก็
เช็คก่อนว่า
ปู่เมตตา
เอายกให้เพิ่น
ปู่เมตตาแล้ว
เอาเมตตาแล้ว เรียบร้อยแล้ว เอาไป เลือกเอา
แค่นี้แหละครับปู่
เนี่ย นอกนั้นก็เป็น
แล้วอันนี้ อันนี้ของปู่เบิดครับ แล้วอันนี้ลูกหลานถวายปู่อันหนึ่ง
อันนี้เป็นเนื้อเงินครับปู่
อ๋อ เนื้อเงิน เงินแท้มาโต เอา เรียบร้อยแล้วนะ ท่านได้เรียบร้อย เอา แล้วเดี๋ยว <coughs> นี่แหละว่าเพิ่นเอามาแล้วเรียบร้อย อันนี้ถวายหลวงพ่อเพิ่นเลย
ถวายหลวงปู่ครับ
หลวงพ่อโธ่
ไว้แจกครับ ครับ